สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มา ดูว่านพญานาคราชที่แตงโมปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ปัจจุบันก็มีสามแบบสามสไตล์ก็คืออย่างแรกก็คือนี่ พญานาคราชสีเขียวแบบดั้งเดิมดั้งเดิมนะคะ แบบนี้ก็คือเป็นพันธุ์ที่ทนนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายๆเลี้ยงง่ายมากๆ พญานาคราชสีเขียวนี่ก็คือเป็นแบบเก่าดั้งเดิม แต่ความสวยของเขาก็ยังคงเดิมอยู่นะคะก็คือว่าต้นของเขาจะมีสีเขียวใบสีเขียว การแตกหน่อก็ค่อนข้างดีมากนะคะ อย่างที่สองแบบที่สองนะคะ พญานาคราชใบด่าง ต้นด่างใบด่างสีขาวแบบนี้นะคะ การแตกกอก็คือสวยงามมาก แล้วก็ความด่างก็คือความน่ารักนะคะ สายพันธุ์นี้เมื่อเราเลี้ยงอยากได้สีแดงๆนะคะ เราก็วางกลางแดดนะคะ ให้โดนแดดบ่อยๆ ใบของเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอมแดงนะคะ ก็จะมีความสวยงามอยู่ที่การเลี้ยง แต่ถ้าเราเลี้ยงในร่มลำไรก็จะได้สีแบบนี้นะคะ ด่างนิดๆ ส่วนอย่างที่สามของแปลกของเราในวันนี้ก็คือ พญานาคราชใบเหลืองนะคะ หรือใบขาว ขาวอมเหลือง ต้นของเขาก็ขาว แตงโมก็ตั้งชื่อว่าพญานาคราชต้นขาวแล้วกันนะคะ การแตกหน่อของเขาก็จะออกมาเป็นสีขาวนะคะ ต้นแม่ของเขาขาวแบบนี้ ถามว่าจากที่เราเลี้ยงนะคะ ก็เกิดการกลายพันธุ์ก็จะได้ของแปลกแบบนี้นะคะ เกิดจากการปักชำ อย่างที่บ้านแตงโมก็ปักชำตลอดนะคะ อย่าง เอฟ ซี คนไหนเคยซื้อพญานาคราช อาจจะได้ต้นด่างๆแบบนี้ติดไปยังไงก็ อย่าลืมมาอวดกันบ้างนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ พญานาคราชใบด่างก็มีความเสน่ห์ตรงที่ว่า ไม่ว่าจะเขียวจะด่างหรือต้นจะขาว ความสวยความน่ารักของเขาก็มีกันคนละแบบ อย่างต้นนี้เสน่ห์ของเขาก็คือขาวครึ่งต้นใบออกมาก็จะเป็นสีขาว ก็มีความน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะคะ การเลี้ยงดูก็เหมือนกัน วัสดุปลูกก็อย่างเดียวกันนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากมายค่ะ ที่ติดตามรับฟังรับชมทางช่อง Tangmo WOW มาโดยตลอดค่ะ